สวัสดีเบอร์กระปอมหางลายทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเป็น resource pack นะครับ เป็น resource pack cyber นะครับ แบบมัน จะเปลี่ยนแบบอุปกรณ์ธรรมดาให้เป็น ไซเบอร์นะครับ โอเค แบบคล้ายๆเลเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กล่องแรกก็จะเป็นกล่องแบบ อาวุธ แบบพวก crossbow นะครับ แล้วก็ธนูนะครับ อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น plasma gun นะครับ นี่ก็จะเป็นกระสุนนะครับ โอเค นี่จะเป็นโล่นะครับ ดูโคตรเท่ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองนะครับ ดูดิ มันจะมีแบบ คล้ายๆแบบไอ้นี่เลยอะ แผงโซลาร์เซลล์อะ ดูคล้ายๆนะครับ ดู โคตรเท่อะ เป็นสีฟ้าๆนะครับ โอเค แล้วก็มีปีกด้วยนะครับ นี่ ปีกก็จะอันใหญ่ขึ้นนะครับ ดูดิ เดี๋ยวผมลองขึ้นบินให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ปึ๊บ โอเค โห จะมืดแล้ว ขอปรับเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราจะลองบินกันนะครับ ว่า แอนิเมชันมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่พอกลางปีกมันก็จะยกปีกขึ้นนะครับ ดูดิ โอเค ดูนะครับ กลางปีกโคตรใหญ่อะ โอ้โห ตกนะครับ โอเค เดี๋ยวลองบินใหม่ ปึ๊บ ปึ๊บ ดูดิ โคตรกว้างนะครับ ปีกอะ ดู เดี๋ยวเราเอาพลุมาดู โอ้โห ดูท่าดิ โคตรเท่ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ หาพลุก่อน โอเคนะครับ ไม่รู้มันจะทำได้ไหมนะครับ เอาไม่ลง นี่โอเคได้นะครับ แบบเป็นเหมือนคอมอะนะครับ โอ้ย เกือบร่วงนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ กดยอดได้ด้วยดู เดี๋ยวมันจะกันแบบกันโล่แบบตอนบินนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บ ดูดิ ไม่รู้กันอะไรได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ย พอย่อมันก็กางปีกด้วยนะครับ ดูดิ โคตรเท่ โคตรใหญ่อะนะครับ ดูดิ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถอดออกก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นไทเดนนะครับ ดูดิ แบบเปลี่ยนไปเลยอะ ดู อันนี้มีแค่2ง่ามนะครับ อ๋อ สาม มัน ไอ้นี่ แบบก้านมันบังนะครับ เป็นโมเดล 3D นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้ ปุ๊บ มีเสียงด้วยนะครับ มันก็น่าจะมีเสียงอยู่แล้วแหละ โอ้ มีง่ามทั้ง2อันเลยดิ ดูดิ ทั้ง2ด้านนะครับ โอเค โอ้ เสียงโคตรเท่อะ เสียงมันจะคล้ายแบบไฮเทคไฮเทคหน่อยนะครับ โลกอนาคตอะไรประมาณนี้นะครับ ดูยิงแกะ ปุ๊บ ตายเลยนะครับทีเดียว damage แรงนะครับอันนี้ โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ โคตรเท่อะ ดูดิ ดูซองออกไป โคตรเท่อะบอกเลยดูดิ เดี๋ยวลองส่อง อัลปาก้า ไม่ใช่อัลปาก้า ลามะ ลองปรับมุมมองดูนะว่ามันจะดูได้ไหม ดูดิ โคตรฮาดูดิ เป็นแบบขาวๆนะครับ ก็สีก็จะเป็นน้ำเงินน้ำเงินนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นแบบ กรรไกรนะครับ สามารถจะไปตัดขนแกะได้นะครับ เดี๋ยวลองดู นี่ มันก็จะมีเสียงด้วยนะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันดูดิ เป็นสีชมพูชมพูนะครับ โอเค ดูฟังเสียงนะครับ เหมือนไม่ใช่ กรรไกรอะนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น crossbow นะครับ มีเสียงแบบโคตรเท่ดูดิ ดู ฟังนะครับ ไม่ให้ดู โอเค ตอนยิงก็เหมือนกันนะครับ ฟังเสียงเหมือนง้าง แบบ ง้างสุดเลยนะครับ ปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันการง้างกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ปรับมุมมองบ่อยเกินนะครับ โอ้โห โคตรเล็กอะดูดิ นี่ก็เป็นเหมือนเดิมเลยนะ กระสุนมันก็จะเป็นอันเนี้ย อันสี ฟ้าอันนี้นะครับ เนี่ย นี่นะครับ อันนี้เป็นปืนพลาสมานะครับ บอกเลยโคตรเท่อะพอตอนง้างอะ มันจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เดี๋ยวคอยดู ปุ๊บ วันนี้เห็นไม่ชัดอะ นี่เห็นไม่ชัดนะครับ ต้องเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ คอยดูให้ดีนะครับ มันจะเปลี่ยนสี มันจะไล่สีลงไปเลยอะ เดี๋ยวคอยดู ปุ๊บ ดู จากสีเหลืองนะครับ เป็นสีแดง สีแดงก็คือชาร์จสุดนะครับ เราดูใหม่นะครับ ปุ๊บ นี่ดู ปุ๊บ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูอันต่อไปกันนะครับ อันนี้จะเป็นดาบนะครับ โอเค อันนี้เป็นดาบแมกมานะครับ คือดาบ Netherite นั่นแหละนะครับ มันเปลี่ยน skin เป็นดาบ แมกมานะครับ ปุ๊บ มันน่าจะมีเสียงนะ ถ้ามีเสียงมันจะแบบเท่นะครับ นี่ดูดิ อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นดาบเพชรนะครับ ดาบเพชรเป็น ดาบพลาสมานะครับ เป็นสีฟ้า ปุ๊บ อันนี้จะน่าจะเป็นดาบทองนะ เป็นอะไรไม่รู้อะเป็นโดรนหรือเปล่า ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเค นี่ มันก็จะเป็นแบบโมเดล 3D เลยนะครับ <laughs> ตีไก่ไม่โดนสักทีโอเค อันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะครับ เป็นสีม่วงๆนะครับ เป็น mystical หรือเปล่านะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นดาบหินนะครับน่าจะเปลี่ยนจากดาบหินนะครับ เป็นสีส้มๆนะครับโอเค อันนี้ดาบไม้นะครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ แต่ก็เท่นะครับแต่ก็เท่อยู่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขวานนะครับ โอเค อันนี้เป็นดาบไม้นะครับ เอ้ยขวานไม้ไม่ใช่ดาบ โอ้โหโมเดลโคตรเท่ดูดิ แบบถ้าใครเบื่อโมเดลเก่าๆอ่ะก็ใช้อันนี้ได้นะครับ บอกเลยเท่กว่าเดิมนะครับ โอเคดู นี่เป็น <laughs> น่าจะเปลี่ยนเป็น จากดาบหินเอ้ย โอ้โหขอจะพูดดาบนะครับเป็น ขวานหินนะครับ โอเค แบบเป็นไฮเทคกว่าเดิมนะครับ มันก็จะเปลี่ยนแบบเอฟเฟกต์ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเท่กว่าเดิมเรื่อยๆนะครับ โอเคนี่ อันนี้ก็จะเป็น ขวานเหล็กนะครับ เปลี่ยนจากขวานเหล็กนะครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้อันนี้เปลี่ยนจากดาบทอง ดาบอีกแล้ว ชอบพูดผิดนะครับก็ถ้าพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปดูลูกลามะ โคตรน่ารักนะครับ2ตัวเลย เดี๋ยวฟันเลยนะครับโอเคไม่เป็นไร โอเค อันนี้จะเป็นแบบพาร์มาแอคนะครับหรือพาร์มา ขวานพาร์มานั่นแหละนะครับโอเค โอเคอันนี้ก็เป็นลามแมกมานะครับ คลิปนี้อาจจะพูดผิดเยอะหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค โอ้จะมืดอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาเก็บไปนะครับ มันก็จะเหมือนกันทุกอันแหละนะครับ โอเค แต่นี้ที่จับอาจจะยาวๆหน่อยดูดิ อันนี้ pickaxe ไม้นะครับ โอเคก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะ อันนี้ก็จะเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมานะครับ โอเค ดู โคตรเท่อะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ยังไม่ต้องเก็บใส่กล่องเลยเก็บใส่นี่ไปเลยนะครับ โอเค เอาลืมเก็บอีก โอเค ต่อไป เป็นพลั่วนะครับ โห พลั่วเปลี่ยนไปโคตรเยอะ โอ้โห โคตรเท่ โคตรเท่อะบอกเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มาดูต่อไปกันนะครับ จะเป็นอะไร อ๋อ เป็น เคียวนะครับ โอเค นี่ดูดิ โคตรเท่อย่างกับ pickaxe อะ โอ้เท่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับ บอกเลย ใครเบื่อแบบเก่าอะ แล้วไม่ใช้แบบเนี้ย บอกเลย เท่กว่าเดิมเยอะนะครับ ดู แต่เริ่มต้นอาจจะไม่เท่นิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย โอเค ปึ๊บ ต่อไปจะเป็นชุดเกราะแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นหมวกนะครับ โอเค นี่ ถ้าเป็นแบบขั้นสุดนะ เป็น แมกมานะครับ แมกมา เดี๋ยวปรับมุมมองดูนะครับ โอเค ถ้าเป็นขั้นแมกมาก็จะแบบมีเอฟเฟกต์แถมมาด้วยนะครับ เป็นเอฟเฟกต์ knockback 2 นะครับ ดูมีอะไรข้างบนด้วยนะครับ เหมือนสายสื่อสารอะไรประมาณนี้ ดูมีที่ตาด้วยนะ เป็นสีส้มๆ ถ้าเป็นอันอื่นมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับ นี่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวหากล่องไม่เจอนะครับ หยุดเอาในนี้เลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องหา อันนี้เป็นขั้นเริ่มต้นนะครับ โอ้โห แค่ขั้นเริ่มต้นก็เท่แล้วอะ เป็นขั้นหนังนะครับ น่าจะเป็นหนัง ดู มีอะไรออกมาข้างหลังด้วยนะครับ ยังกระปีกนะครับ โอเค แล้วขั้นสุดท้ายนะครับ เป็นขั้น ไอ้นี่นะครับ เป็นขั้นแมกมานะครับ ก็เปลี่ยนโมเดลนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ โอเค ต่อไปกางเกงนะครับ เอามาใส่ให้หมดเลย ดู นี่เป็นกางเกงขั้นแรกนะครับ เป็นขั้น หนังนะครับ มันไม่ใช่หนังอ่ะ มันเปลี่ยนจากหนังอะไรนะครับแต่อันนี้มันเป็นแบบ ชื่อไม่ใช่หนังนะครับโอเค อันนี้ก็จะเป็นขั้นแมกมานะครับ ก็จะมี สีแดงๆแซมนิดนึงนะครับ ดู ชุดเกราะก็เท่กว่าเดิมนะครับ บอกเลย ต่อไปนะครับ เป็นรองเท้านะครับ ดู ใส่ครบเซตอะโคตรเท่ เป็นแบบดำๆแดงๆนิดนึงนะครับ ถ้าใครไม่ชอบสีแดงดำก็ เอาเป็นชุดเพชรก็ได้นะครับ ชุดเพชรอาจจะเป็นสีฟ้าๆนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีโหลดวิธีลงกันเลยนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับวิธีโหลดนะครับก็กดไปที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปของผมเลยนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนลงมานะครับนี่มันก็จะมีขั้นอะไรบอกมีอธิบายนะครับนี่นะครับ โอเค ก็มีอธิบายหมดเลยนะครับ มันมีแร่ใหม่ด้วยนะครับก็ลืมให้ดูนะครับ โอเคนี่นะครับ ก็มีโมเดล บอกนะครับ ถ้าผมลืมรีวิวอะไรไปก็ขอโทษด้วยนะครับ มันน่าจะเรืองแสงตอนกลางคืนนะครับ นี่เป็นแร่ใหม่นะครับนี่ โอเค โอเคดูไอ้นี่กวนตีนนะครับเป็นกบนะครับแล้วก็มี นี่ด้วยแมลงวันนะครับน่าจะบิน โอเค เลื่อนลงมานะครับ จนถึงคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นี่นะครับ ก็กดอันบนนะครับคำว่าดาวน์โหลดนะครับปึ๊บ โอเค แล้วกดอันสีเขียวไปเลยนะครับปึ๊บ โอเค แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ จนเจอคำตรงนี้นะครับเป็นฟรีสีดำนะครับกดเข้าไปเลยปึ๊บ ผมจะผ่านมาได้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยกดไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะทำไม่ได้นะครับ โอเคถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ กดเดี๋ยวผมจะชี้ให้นะว่ากดตรงไหนนะครับ โอเค แล้วกดตามที่ผมชี้บอกเลยนะครับ กดเข้าไปแล้วนะมันก็จะขึ้นโฆษณาแบบนี้นะครับมันก็จะมี กากบาทอยู่นะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับปุ๊บ พอกดเข้าไปแล้วมันก็จะให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มันจะขึ้นติ๊กถูกนะครับ แล้วกด continue ไปเลยนะครับ แล้วก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ โอเค ก็จะเลือกโหลดอันไหนก็ได้นะครับ อันบนคือ MC Pack นะครับ MC Pack ก็จะลงง่ายนิดนึงนะครับ อันล่างคือ zip นะครับ zip ก็จะลงยากนิดนึงนะครับ ก็แนะนำให้โหลดอันบนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตรงข้อความหรืออะไรก็ได้นะครับ เนี่ยกดเข้าไปเลยนะครับ โอเค พอกดปุ๊บ มันก็จะเป็น Media File ให้เรานะครับ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอกดดาวน์โหลดปุ๊บ ก็ กดเข้าไปเลยนะครับนี่ได้ไฟล์นี้มาก็กดไปที่ไฟล์เลยนะครับปุ๊บ แล้วมันก็ขึ้นแบบนี้นะครับก็กดไปที่รูป Minecraft เลยนะครับ มันก็จะทำการลง ในตัวเกมให้เรานะครับ เราก็ ลงเล่นได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับก็ได้แล้ว ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ